ใจเย็น
เอาดิพี่ลำเบลพี่ลำเบลพี่เอาบ้าง
พี่ทำไม
ไม่พี่ต้องทำ
พี่เต้นมันปั่นไงเอาเอาฮาเอาฮา
สุดยอดเลยพี่
พี่เป็นสายฮา
อ่ะพี่ลำเบลไม่เต้นอ่ะ
เป็นแล้ว
ไม่ไม่ผมไม่เห็น
น้องนาเบลบอก เอวขนาดนี้ยอมแพ้ดีกว่านาเบลบอก
เออยอมดีกว่า
ไม่ยอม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 
ยอมดีกว่า
ตึงเปี้ย
จริงเปีย พี่ลงถึงคลิปไหน
อ๋อเขาขำอะไรกัน
อยู่อยู่จังหวัดอะไรกันบ้างครับเนี่ยไม่ทันอ่ะโอ้ของดีมีครั้งเดียว
เออสองคนอยู่เชียงรายค่ะ
เชียงราย
ใช่
อ๋อ
อุดรครับ
พี่เต้น
อุดร
บอก
นัมเบลอ่ะ
เชียงรายเหมือนกันพี่กับน้องผู้ชาย
อ๋อพี่อยู่ประจวบคีรีขันธ์
ประจวบนี่อะไรขึ้นชื่อคะ
เมืองทองเนื้อกล้าว
พี่กิติหรือเปล่า
มะพร้าวสับปะรดเฮ้ยพี่กิติขึ้นชื่ออยู่แล้ว